สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีน ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในไพ่ทาโร่จะบอกอะไรไพ่ของอัศวินถือดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็สเตรง การตัดสินใจอย่างรวดเร็ว อารมณ์ของความมุมานะ ความดุดันในด้านของการลุย การสู้ เอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ด้วย สี่ไม้เท้าความสำเร็จขึ้นมา แล้วก็ Empress ว้าว The Sun ขึ้นมา เด็กถือถ้วย แล้วก็ห้าถ้วย แปดไม้เท้า สองถ้วย แล้วก็เด็กถือดาบ เป็นเดือนที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่แท้จริง มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ เป็นเรื่องของความสำเร็จที่อาจจะเป็นความรักที่สำเร็จก็ได้ในบางท่านเนาะ คุณน่าจะมีเรื่องราวดีๆก่อนหน้านี้แล้ว ในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานหรือตัวของคุณมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เดอะซัน ชีวิตที่มีความสุขมากๆ การกินดีอยู่ดี อิ่มหนำสำราญ ใช้ชีวิตที่สุขสบายมากๆ แล้วก็คุณเป็นคนที่ดวงดีอะค่ะ ใช้ชีวิตที่มีความสุข อยู่กับความสำราญใจหรือมีความสุขใจมากๆ ก็อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะ เคยมีความ เศร้าเสียใจกับการไว้ใจคนเนาะ หรืออาจจะแบบ อาจจะถูก ถูกหักหลังมา หรือ อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ รู้สึกผิดหวังมาก่อนหน้านี้ก็ได้ ตอนนี้ คุณกำลัง เยียวยาหัวใจตัวเอง กำลังเรียกเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองกลับคืนมาเป็นช่วงที่คุณกำลังลุย กำลังสู้ กำลังจัดการปัญหาหลายๆเรื่องที่มันพุ่งเข้ามาคุณ คุณกำลังที่จะหลุดออกจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันรู้สึกไปต่อไม่ได้ แล้วก็ช่วงเวลาของการเริ่มต้น บางท่านก็อาจจะถูกขอแต่งงาน หรือ โอกาสดีๆที่เกี่ยวข้องกับงานเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดวงของคุณกำลังพลิกฟื้นไปสู่จุดใหม่ๆนะคะจะได้รับการยอมรับในสิ่งใหม่ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะเป็น การโยกย้ายไปสู่ตำแหน่งใหม่ก็ได้ เป็นเรื่องของการเริ่มต้นโอกาสที่จะมีความสุขกำลังเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเซนส์แรง มีโอกาสมากๆที่คุณจะควบคุมทุกสิ่งอย่างได้ดี การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณก้าวเข้าสู่ความสุขที่แท้จริง หรือบางท่านอาจจะหมายถึง ได้ดังใจในสิ่งที่ทำ แล้วก็ดู บุตรบริวารในช่วงนี้จะ เหมือนกับควบคุมได้ คอนโทรลได้ ลูกน้องบริวารดูจะส่งเสริมให้ธุรกิจหน้าที่ของคุณไปได้ดี ไปได้สวยมากๆในเดือนนี้ แล้วก็ได้ยอดได้เป้านะคะ มันมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเกิดขึ้นเนาะ ก็ดูจะเคลียร์อะไรได้ทุกๆอย่างเลยในเดือนนี้ ในด้านของการงาน ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างใน ใน ในออฟฟิศ มันมีได้รับพรเนาะ ได้รับพรของความสำเร็จ หรืออาจจะ เหมือนคุณปรับฮวงจุ้ยใหม่ในออฟฟิศของคุณนะคะ ก็เป็นเรื่องของพลังงานดีๆที่มันเข้ามาเนาะ ทำให้คุณก่อเกิดโอกาส ก่อเกิดรายได้ ก่อเกิดโปรเจกต์ ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานเข้ามา ก็บางท่านเชื่อก็ เหมือนกับว่าคุณมูอะค่ะ คุณไปมูอะไรมาหรือเปล่าในด้านของการงาน ดูจะเฮงปังมากๆในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะขยับขยายเติบโตไปมากกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินเป็นอย่างไร การเงิน ในส่วนที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้จ่ายเก่งมากๆ ใช้เงินโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง หรือเป็นคนหาเงินเก่งเนาะ ก็ไม่ได้คิดถึงในเรื่องของการเก็บสักเท่าไหร่ บางท่านก็เจอการผิดหวังถูก เอ่อ ถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเสียเงินมา เอ่อ เห็นใครมีน้ำตาเข้ามาไม่ได้ ก็ทำให้คุณเสียเงินเสียทองกับการถูกหลอกถูกโกงเนาะ ก็เป็นเดือนที่คุณดูปฏิวัติตัวเองนะคะ ดูจะมีความดุดันมากขึ้น มีความเด็ดขาดมากขึ้น มี การเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ดูจะเอาอยู่ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ควบคุมได้ เป็นเวลาของการเปลี่ยนแปลงตัวคุณดูจะมีความ มีความ เอ่อ คือหาเงินเก่งในเดือนนี้ค่ะ ดูจะมีความขมักเขม้น การลุยกับงาน การสร้างรายได้ มันเป็นความชัดเจนของคุณ คุณอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง อยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อรถแบบนั้นก็ได้ มันเป็นเรื่องของความขยันที่เข้ามาเนาะ แต่ก็ขยัน ให้ถูกที่ เพราะว่าคุณหาเงินเก่ง ขยันมากๆ หาเงินได้ส่วนมากก็จะ เสียรู้คน ใจดีกับคนอื่น เสียเงินให้กับคนรอบข้าง คนที่ไว้ใจอะไรแบบนั้น อืม ก็ เหมือนพยายามใจแข็งให้มาก เหมือนที่ไพ่ขึ้นเนาะ ก็เป็นอัศวินถือดาบให้ได้ พยายาม ตัด ตัดอะไรที่มันควรตัดหรือใจแข็งกับสิ่งที่ควรใจแข็งอะไรแบบนั้นก็ ดู คุณจะจัดการได้นะคะ สามารถที่จะใจแข็งได้ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะเก็บเงินเก็บทองได้ หาเงินเก่งก็ต้องเก็บให้เป็น ถึงจะร่ำถึงจะรวยได้เนาะค่ะ ก็บางท่านก็ช่วงนี้ไปทำบุญก็ดีนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงิน ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความรักกันบ้าง ความรักเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีมีน ความรักคนโสดมีความทรงจำเก่าๆเนาะ แล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึง โชคชะตาความรักของคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศนะคะ ใครที่อกหักมาเป็นความโสด เพิ่งโสดหมาดๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆเข้ามา เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตเป็นเดสตินีของคุณ คุณจะหลุดพ้นออกจากความรักแย่ๆ หรือคุณจะตัดใจได้กับความรักครั้งเก่าที่มัน toxic มากๆ คุณจะได้เจอกับโอกาสของโชคชะตาความรักครั้งใหม่ ที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆ เหมือนคุณได้หลุดพ้นเนาะ หลุดพ้นจากวิบากกรรม คนโสดจะได้พบคนดี แต่ว่า บางท่านที่ เหมือนกับว่าผวาไปเนาะ ไปเจอความรักไม่ดี เจอ เจอความรักไม่ดีทำให้มันฝังใจ ก็เหมือนกับว่า ให้คุณปลง อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะหลุดออกไปจากชะตาของคุณ อะไรที่ใช่จะถูกเหวี่ยงเข้ามาในชะตาชีวิตของคุณ เมื่อไหร่ ที่ความรักที่ ถึงเวลาคุณจะได้พบได้เจอ แล้วชาวลัคนาราศีมีน คนโสดมีเกณฑ์ที่จะถึงเวลานั้นนะคะ สองถ้วยขึ้นมาเนาะ คุณจะถูกรัก คุณจะมีคนเข้ามา support เข้ามารัก เข้ามาเกื้อหนุน ดวงชะตาของคุณทำให้เกิดก่อการตกลงปรงใจถูกขอแต่งงานอะไรแบบนั้นได้ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอได้ศึกษาหาดูใจ เป็นข่าวดีสำหรับคุณ จะมีคนเข้ามาจีบ แต่ก็ให้เลือกให้ดีเนาะ เพราะว่าสามดาบขึ้นมาอยู่ อาจจะเป็นคนที่ ที่เข้ามาอาจจะมีหลายๆคน แต่ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่ มีคู่อยู่แล้วมาจีบคุณก็ได้ เหมือนต้องให้เลือกดีๆค่ะ แต่ว่า เป็นความรักที่ถูกจัดสรรมาให้กับคุณนะคะ เป็นความรักศีลเสมอกัน เป็นความรักที่สดใสได้ แต่เหมือนให้คุณเลือกให้ถูกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องของความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ว้าว ช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงนะคะ คู่ของคุณดูจะเอ็นดูคุณมากขึ้น หรือดูจะหึงหวง ดูมีความอ่อนโยนให้กับคุณมากขึ้น หรือมีความชัดเจน อาจจะได้รับสถานะ แล้วก็มีเรื่องของการเปิดตัวก็ได้นะคะ แต่ว่า คุณก็ยัง รักความ เป็นคนรักสนุกเนาะ หมายถึงว่าเป็นคน enjoy อะค่ะ เข้ากับคนง่าย ทำให้เกิด ความเข้าใจผิดได้ก็ได้ คน คู่ของคุณอาจจะดูหึงหวงคุณมากๆในช่วงนี้ก็ได้ ก็เหมือนกับ เหมือนกับว่าตัวของคุณเลือกได้ในจังหวะนี้ ถ้ามีตัวเลือกก็เลือก หรืออาจจะไปต่อกับคนคนนี้ก็ได้ เหมือนคุณคอนโทรลได้กับความรักครั้งนี้ ดูคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะในเดือนนี้เนาะ ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร ความหวังขึ้นมา ว้าว มีเกณฑ์ที่ จะมีความชัดเจนว่าคุณอาจจะถูกขอแต่งงานสำหรับคนมีคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ สถานะดูจะเปลี่ยนไปขั้นหนึ่ง มีเกณฑ์การเริ่มต้นชีวิตร่วมกัน ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน ทำตามเป้าหมาย หรือวางรากฐานเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน สำหรับคนที่ มีคู่แบบว่าแต่งงานกันแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน ไปทำบุญไหว้พระ ไป เอ่อ มันมี ความชัดเจนไปในทิศทางเดียวกัน ไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปทำบุญ มีอะไรหลายๆอย่างอยากจะทำร่วมกันในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ น้ำหนึ่งใจเดียวค่ะ มีความเอ็นดูกันและกัน ดูจะมีความอบอุ่นให้กันและกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับไพ่สำรับนี้ จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนอีกบ้าง ราศีมิถุน ภพเรือน พันธุของคุณ มีเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์จะได้บ้าน มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์ มีเกณฑ์จะได้ชื่อเสียงเงินทองนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ขึ้นมา ดาวอาทิตย์คือเจ้าเรือนอริ ดาวเจ้าเรือนอริไปจรอยู่ในภพเรือนกัมมะ ก็มีเกณฑ์มากๆที่ คุณอาจจะบุกเบิกริเริ่มอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงาน โปรเจกต์โครงงานโครงการ หรือระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเข้ามาในเดือนนี้ มาจากตัวของคุณก็ได้ หรืออาจจะมีอริศัตรูในช่วงนี้ในด้านของการงานที่ต้องแก้ไข แล้วก็ดูจะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงาน การวางโปรเจกต์ หรือ คุณจะเอาชนะ กับปัญหาอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ ถูกเอ็นดูเกื้อหนุนจาก ผู้ใหญ่จากเจ้านาย การงานดูจะ มีเกณฑ์การถูกใช้งานให้ทำอะไรยากๆ แต่คุณสามารถทำได้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยน การโยกย้าย ชีวิตที่จะกลับมาดีขึ้น หรือชีวิตจะเปลี่ยนไปอีกในทิศทางหนึ่ง แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนงานก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นการโยกย้ายงาน อาจจะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรืออาจจะมีบ้านใหม่ก็ได้ในบางท่านเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่ บางท่านอาจจะได้คู่ อาจจะมีความรักดีๆเข้ามา เจอคู่แท้ เจอคู่ที่จะเป็นบ้านให้แก่กันและกัน หรือความรักดูจะแฮปปี้มากๆในเดือนนี้นะคะ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนทิศทางที่จะไปได้ ได้สวยมากๆ เพราะว่า The Sun ขึ้นมา ชีวิตที่จะมีความสุข มีความก้าวหน้า มีความอุดมสมบูรณ์ มีความรักดีๆเข้ามาด้วย แล้วก็วีโก้ ราศีกันก็คือภพอริ การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้น การมีอุปสรรคบางอย่าง แต่อุปสรรคนี้จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า มีประสบการณ์ ทำให้คุณ วางรากฐานอนาคตตัวเอง ในแบบของคุณ ที่จะมีความสุข บางท่านจะมีบ้านใหม่นะคะ โดดเด่นมากๆ แล้วก็ความสำเร็จในด้านของ อ่า การมีงานที่มั่นคง มีชื่อเสียงก็ได้ในบางท่าน ดูจะได้รับ การยอมรับได้ดั่งใจในเดือนนี้นะคะ ในหลายๆท่านอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่าง คุณทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ แต่ว่าบางครั้งก็ต้องวางอีโก้อัตตาบางอย่างลงบ้าง เพราะดูคุณจะหัวดื้อหัวรั้นเหมือนกันในเดือนนี้ อาจจะมีสิ่งที่อยากได้อยากทำเนาะ อาจจะไม่ค่อยได้ฟังใครสักเท่าไหร่ เหมือนจะต้อง จะต้องฟังคนอื่นมากขึ้นบ้าง เพราะดูคุณจะหัวแข็ง เป็นนักปฏิวัติตัวยงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เลขเด่นนำโชคของชาวลัคนาราศีมีน ราชินีถือดาบ เลขหนึ่งศูนย์ เลขแปด หนึ่งศูนย์แปด เป็นเลขเด่นนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ